สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 6.3 กัน ใครยังไม่ได้ทำนะคะ ลองอ่านโจทย์แต่ละข้อแล้วลองดูไอเดียก่อนว่า ถ้าเป็นเราเราจะทำวิธีไหน เราจะคิดยังไง เราจะเทียบยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าแบบฝึกหัดนี้นะครูจะเฉลยด้วยวิธี unit factor นะ ที่สสวทเขาอ้างอิงมานะคะ จะไม่ได้ใช้วิธีใช้สูตรลัดอะไรจะไม่ได้อธิบายในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ครูอธิบายแบบวิธีใช้สูตรหรืออะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเผื่อใจอ่อนทำคลิปเดิม แต่ว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งให้พวกเรานะคะ เพราะว่าที่ครูตั้งใจทำเป็นแบบวิธีเต็มใช้ unit factor เนี่ย เพราะว่ามันมีประโยชน์ในอนาคตอันไกลในระดับมหาวิทยาลัยของพวกเราเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการทำข้อสอบในสนามสอบเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องมีอาศัยสูตรลัดกันบ้างเนาะ แต่อันนี้อ้างอิงให้สำหรับเผื่อบางคนที่ต้องทำไปส่งคุณครูเนาะ ครูเป็นครูในโรงเรียนอะ่ะก็รู้อยู่ว่าบางก็จะมีครูบางคนที่บังคับวิธีนั้นวิธีนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยก็ทำไว้ให้สำหรับบุคคลเหล่านี้นะ โอเค จริงๆ unit factor ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ถ้าคล่องมันก็ทำเร็วได้อยู่เหมือนกันนะคะ ไปเลยข้อ 1 ค่ะแอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟตนิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของปุ๋ยนะคะ สังเคราะห์จากอะไร อันนี้คือผลิตภัณฑ์ค่ะ สังเคราะห์จากสารละลายแอมโมเนีย สารละลายกรดฟอสฟอริก ได้มาเป็นแอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟต สังเกตไหม ไม่ให้สูตรมา ไม่ให้สูตรมาให้เขียนเองนะคะ เราต้องดูสมการเองด้วยนะคะ ถ้าใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้น 7.4 โมลต่อลิตร ปริมาตร 3.48 ลิตร กรดฟอสฟอริกจะต้องใช้ปริมาตรกี่ลิตร ถ้าเข้มข้น 12.9 โมลต่อลิตรนะคะ อันดับแรกเขียนสมการก่อน สารตั้งต้นคือใครบ้าง สารตั้งต้นคือแอมโมเนียทำปฏิกิริยากับกรดฟอสฟอริกนะคะ สารละลายแอมโมเนีย NH3 ค่ะ เป็นสารละลายเป็น AQ ทำปฏิกิริยากับกรดฟอสฟอริกค่ะ กรดฟอสฟอริก H3PO4 นะคะ เป็นสารละลายนะคะ ได้มาเป็น <coughs> แอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟต แอมโมเนียม NH4 ค่ะ ไฮโดรเจนฟอสเฟต HPO4 ค่ะ HPO4 2ลบ แอมโมเนียมบวกเดียว ดังนั้นจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นใครเขียนสูตรนี้ผิดนะ ตุยแต่แรกเลยนะคะ ใครยังเขียนสูตรไม่คล่องไม่แม่นไม่ได้นะคะ ไปทวนนะ โอเค หลังจากนั้นดุลสมการ เวลาดุลสมการดูนี่ไนโตรเจน แอมโมเนีย ไนโตรเจนอยู่ในแอมโมเนีย ไนโตรเจนอยู่ในแอมโมเนียม แต่ไนโตรเจนตรงนั้นมันมี2เนาะ ดังนั้นแสดงว่าในแอมโมเนียก็ต้องใส่2เข้าไป ฟอสเฟตในฟอสฟอรัสในฟอสเฟตมีอยู่1มีอยู่1นะคะ ดังนั้นเช็คไฮโดรเจน 326 บวก3เป็น9 428 บวก1เป็น9 ดังนั้นสมการนี้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันเราก็เลยหาเลยว่าสิ่งที่เขาอยากรู้คืออะไร อยากรู้ปริมาตรของใครของกรดฟอสฟอริกนะคะ ปริมาตร ปริมาตรของกรดฟอสฟอริก H3PO4 นะคะ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ความเข้มข้นของแอมโมเนียเข้มข้น 7.4 โมลต่อลิตรมา ดังนั้นครูชอบ คืออาจจะลำดับ unit factor มันสลับกันได้เนาะ อันนี้ก็คือครูแนะนำในวิธีที่ครูคิดนะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับเฉลยของสสวทด้วยซ้ำคำตอบมันจะตรงกัน แต่ว่าลำดับการคิดมันไม่ตรงกัน แล้วแต่ถนัดครูพยายามหาวิธีที่แบบมัน make sense อะว่าอ๋อไม่ต้องจำไม่ต้องจำอะคิดให้มันไหลไปตาม step ของมันนะคะ แอมโมเนียเข้มข้น 7.4 โมลต่อลิตร เราก็จะได้เป็น 7.4 โมลของแอมโมเนียนะคะ ต่อลิตร ปริมาตรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่1,000มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตร ดูว่าปริมาตรที่เขาให้มาเป็นหน่วยอะไร ตรงนี้ปริมาตรที่เขาให้มาเป็นหน่วยลิตร ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็น 1,000 มิลลิลิตรเนาะ เราก็ใส่ไปได้เลยว่าเป็น 1 ลิตรของแอมโมเนียนะคะ ปริมาตรให้มา 3.48 นะ ก็คูณ 3.48 ลิตรของแอมโมเนีย โอเค อันนี้เราตัดไปได้ 1 ตัว ตัดปริมาตรไป ได้โมลของแอมโมเนียมาเทียบหาโมลของตัวที่เราอยากรู้ ตัวที่เราอยากรู้คือฟอสฟอริก เราก็จะได้ว่า 2 โมลของแอมโมเนียเท่ากับ 1 โมลของฟอสฟอริกเนาะของฟอสฟอริกนะคะ โดยโมลแอมโมเนียต้องอยู่ข้างล่าง เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากตัดทิ้งไงนะ อันนี้ก็จะเป็น 2 โมลของแอมโมเนีย จะเป็นเท่ากับ 1 โมลของกรดฟอสฟอริกนะคะ โอเค อันนี้ก็ได้ตัด ตอนนี้ได้โมลของฟอสฟอริกมาแล้ว โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ปริมาตรนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย คือเขาให้ความเข้มข้นโมลต่อลิตรมา เรามีโมลต่อลิตร เราอยากได้แค่ลิตร เราก็เอาโมลมาตัดนะคะ คูณเอาโมลอยู่ข้างบนหรือโมลอยู่ข้างล่างดี โมลต่อลิตรเนี่ย ความเข้มข้นตรงเนี้ย ต้องเอาโมลอยู่ข้างล่าง เพราะอะไร เพราะเราจะตัดโมลตรงนี้ออกให้มันเหลือแค่ลิตรนะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าความเข้มข้น เอ้าครูทำไมตรงนี้โมลอยู่ข้างบนลิตรอยู่ข้างล่าง ทำไมอันนี้ครูเอาลิตรอยู่ข้างบน อะไรแบบเนี้ย คือต้องดูว่าเราต้องการหน่วยอะไร แล้วก็ค่อยๆตัดตัดตัดไปเพื่อนำไปสู่หน่วยนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ลิตรของกรดฟอสฟอริก ตามความเข้มข้นของเขาก็คือ 12.9 โมลของกรดฟอสฟอริก อันนี้ตัดอะไรได้ ตัดโมลของกรดฟอสฟอริก มันก็จะได้เป็นปริมาตรนะคะ เป็นลิตรนะ เป็นปริมาตรของกรดฟอสฟอริก ซึ่งเลขสวยมากเวอร์นะคะทำเอาตัดกันทั้งหมด ก็จะได้ปริมาตรเป็น 1.0 ลด 1.0 ลิตรของกรดฟอสฟอริกนะคะ โอเค ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ค่ะ นำสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 1 โมลาร์ ปริมาตร 100 มิลลิลิตร มาทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก 0.8 โมลาร์ ต้องใช้กรดไนตริกกี่มิลลิลิตร แล้วก็จะได้โซเดียมไนเตรตเข้มข้นกี่โมลาร์ ถาม 2 คำถามนะคะ ไนตริกกี่มิลลิลิตร โซเดียมไนเตรตกี่โมลาร์ ให้สมการมาใจดีมาก แต่ทุกครั้งที่ให้สมการมาไม่ว่ามันจะดุลหรือยังเช็คด้วยว่ามันเท่ากันหรือยัง คือบางคนแบบชินกับการที่เขาให้สมการที่ดุลมาแล้วตลอดอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งถ้าเขายังไม่ได้ดุลมาให้อันนี้ก็จะพลาดได้ ถ้าไม่ได้ดุลคือจบเลยนะ จบแบบจบเลยนะคะ เช็คค่ะ โซเดียม 1 โซเดียม 1 ไนโตรเจน 1 ไนโตรเจน 1 ออกซิเจน 4 ออกซิเจน 3บวก1เป็น 4 ไฮโดรเจน 2 ไฮโดรเจน 2 ครบ เช็คดูสวยงามนะคะ เอาคำถามแรกก่อน อยากรู้ว่าต้องใช้กรดไนตริกกี่มิลลิลิตร แสดงว่าอยากรู้ปริมาตรของกรดไนตริก อยากรู้ปริมาตรของกรดไนตริก โอเค เราให้อะไรมา โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ความเข้มข้นแล้วก็ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์มาถูกไหม ก็เอาตั้งเลย 1 โมลาร์คือ 1.00 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ อันนี้เราจะใส่ปริมาตรเป็นลิตรหรือมิลลิลิตร ดูปริมาตรที่เขาให้มาคู่กัน เขาให้มาเป็นมิลลิลิตร ดังนั้นโมลาร์คือ 1 โมลต่อ 1,000 มิลลิลิตร มันคือเท่ากันนะ 1,000 มิลลิลิตรคือ 1 ลิตรนะคะ ก็จะเป็น 1,000 มิลลิลิตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ปริมาตรให้มา 100 ค่ะ ก็จะเป็นคูณด้วย 100 มิลลิลิตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัดมิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตร ตอนนี้เหลือโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ เราจะไปหากรดไนตริกเนาะ เราก็เทียบโมลของกรดไนตริก 1 โมลโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 1 โมลของกรดไนตริกนะคะ ดังนั้น 1 โมล 1 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 1 โมลของกรดไนตริก ตัด โอเค ตอนนี้ได้มาเป็นโมลของกรดไนตริกแล้ว อยากได้ว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ โดยเราอะรู้ความเข้มข้นทำเหมือนข้อ 1 เลยค่ะ นะ เอาโมลไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่าง เอาความเข้มข้นมาจับ เอาโมลไว้ข้างล่างเพื่อที่จะได้ตัดแล้วเหลือแต่ปริมาตร คูณ 0.800 โมลของกรดไนตริก ปริมาตรคือ 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตรของกรดไนตริกนะคะ ก็จะตัดโมลของกรดไนตริก เหลือแต่ปริมาตรนะคะ เอาเลขมาเคลียร์กันให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็น 125 มิลลิลิตรของกรดไนตริก ได้คำตอบที่ 1 ต่อไปคำถามที่ 2 ค่ะ คำถามที่ 2 ถามว่าจะได้โซเดียมไนเตรตความเข้มข้นกี่โมลาร์ โซเดียมไนเตรตเนาะ เราอยากรู้ความเข้มข้น ก่อนที่จะหาความเข้มข้นของโซเดียมไนเตรตเนี่ย เราดูก่อนว่าสารละลายนะ นักเรียนดูนะ อันนี้เขาให้มาว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์อ่ะ 100 มิลลิลิตร โซเดียมไฮดรอกไซด์นะ 100 มิลลิลิตร เราหาปริมาตรของกรดไนตริกได้แล้วว่า 125 มิลลิลิตร ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าโซเดียมไนเตรตมีความเข้มข้นกี่โมลาร์ มันต้องรู้ปริมาตรเทียบถูกไหม ปริมาตรของสารตั้งต้น 2 ตัวนี้ผสมกัน ดังนั้นปริมาตรของผลิตภัณฑ์มันก็ต้องเท่ากับ 2 ตัวนี้รวมกัน อยู่แล้ว มันไม่มีทางเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าสารเกิดเป็นแก๊สไอระเหยออกไปหรืออะไรเงี้ย ปริมาตรมันไม่มีทางเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ ปริมาตรก็จะได้มาเป็นเท่านี้ 100 บวก 125 นะคะ โอเค มาหาความเข้มข้นกัน หาความเข้มข้นของโซเดียมไนเตรต เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีเหมือนเดิม เรารู้ข้อมูลของความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะ 1 โมลาร์คือ 1 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ใช้ 1,000 มิลลิลิตรเหมือนเดิม เพราะว่า เนี่ยเหมือนเดิมเลย อันเนี้ยเหมือนเดิมเลยอะ พอเวลามันทำเหมือนเดิมบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเริ่มเข้ามือนะ มันก็จะทำได้เร็วเหมือนกัน ซึ่งพอเวลามันทำเหมือนเดิมบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีคนเอาไปทำสูตร แค่นั้นเอง สูตรก็มาจากไอ้นี่แหละเขียนไปเขียนมา แต่ว่าเวลานักเรียนทดสมมุติ นักเรียนจะทำแบบนี้ในข้อสอบอะนักเรียนก็ไม่ต้องใส่พวกเนี้ย มันก็คือเป็นการทดเลขเฉยๆ มันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ตัดโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์อยากเทียบเป็นโซเดียมไนเตรตเนาะ โซเดียมใน 1 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 1 โมลของโซเดียมไนเตรต โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ควรอยู่ข้างล่าง เพราะเราจะตัด 1 โมล ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ เท่ากับ 1 โมลของโซเดียมไนเตรต อุยา เท่ากับ <laughs> เห็นเฉลยหมดแล้ว บางคนเห็นเฉลยหมดแล้วนะคะ โอเค 1 โมลของโซเดียมไนเตรตนะ ต่อไปอยากรู้อะไร อยากรู้ความเข้มข้นใช่ไหมคะ อยากรู้ความเข้มข้น โอเค หลักการคือ อยากรู้ความเข้มข้นเป็นโมลต่อลิตร พยายามเอาลิตรอะมาอยู่ข้างล่าง พยายามเอาลิตรมาอยู่ข้างล่าง ทีเนี้ย ตัวเลขอะเขาให้เรามาแค่นี้ ดังนั้นสิ่งที่เรารู้คืออะไร เรารู้ว่าปริมาตรรวมทั้งหมดอะของสารเนี้ย ของตัวโซเดียมไนเตรตมันคือ 125 มิลลิลิตรใช่ไหม แต่เราอะอยากได้โมลต่อลิตร ดังนั้นวิธีการที่ครูคิดอะคือครูจะเอาลิตรมาใส่ จะเอาหน่วยลิตรมาใส่ แต่อยู่ดีๆจะคูณ 1 ลิตรเฉยๆ มันก็จะดูไม่มีประโยชน์ไหม มันก็จะดูแปลกๆเนาะ เอ้ย ไม่ใช่โซเดียมไฮ <laughs> โซเดียมไนเตรต นะคะ ดังนั้นครูต้องการเอาตัว unit factor อะมาใส่เพื่อที่จะได้ตัดมิลลิลิตรของปริมาตรของสารละลายที่รู้ด้วย ครูก็จะเทียบ 1 ลิตรของโซเดียมไนเตรตเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ของโซเดียมไนเตรต แสดงว่าตอนนี้เราก็จะตัด อะไรได้ยังเราก็จะตัดอะไรไม่ได้นะคะ แล้วเราก็เอาอะไรมาคูณอีกอันนึง เอาปริมาตรเนี่ยค่ะ ปริมาตรของสารละลายก็คือ 225 เนาะ 225 ควรอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง มันเป็นมิลลิลิตร มันเป็นมิลลิลิตรก็ควรอยู่ข้างล่าง 225 มิลลิลิตร ของ อันนี้ครูเขียนอะไรของครูเนี่ย โซเดียมไนเตรต เขียนไปพูดไปสมองสับสน อ่ะ ก็จะตัดมิลลิลิตรของโซเดียมไนเตรต หน่วยที่เหลือนะคะ ก็จะเหลือเป็นโมลต่อลิตร สวยมากนะคะ ดังนั้นเคลียร์ตัวเลขให้เรียบร้อยจะได้เท่ากับ 0.444 โมลาร์โมลต่อลิตรของโซเดียมไนเตรต เห็นไหม คล้ายๆตัวอย่าง ข้อนี้คล้ายๆตัวอย่าง นะคะ โอเค เดี๋ยวข้อ 3 กับข้อ 4 มาอยู่อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะคะ ข้อ 3 กับข้อ 4 ใครยังไม่ได้ทำมาลองทำมาลองอ่านโจทย์ลองดูไอเดียมาเนาะว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงนะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย